สวัสดีครับทุกท่านครับ ตรงนี้ก็อำเภอพนมไพรนะครับ อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ข้างหน้านะครับอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ กำลังอยู่บนทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สี่สามนะครับ ทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สี่สามก็คือทางหลวงที่ เริ่มจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ไปสิ้นสุดที่ อำเภอมหาชนะชัยของจังหวัดยโสธรนะครับ โดยเริ่มจากจังหวัดร้อยเอ็ดผ่านอำเภออาจสามารถ ผ่านอำเภอพนมไพรนะครับ และไป สิ้นสุดที่อำเภอมหาชนะชัยของจังหวัดยโสธรนะครับ ตรงนี้ก็มาถึงอำเภอพนมไพรแล้วนะครับ มาทางออกจากอำเภออาจสามารถนะครับ แล้วก็จะมาเข้าอำเภอพนมไพรนะครับ ตรงนี้นะครับ ในเขตอำเภอพนมไพรนะครับ อำเภอพนมไพรตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอพนมไพรห่างจากจังหวัดร้อยเอ็ดประมาณ หกสิบกิโลเมตรนะครับประมาณหกสิบกิโลเมตรนะครับ เดินทางมาตามทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สี่สามนี่แหละครับ ทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สี่สามนะครับ อาณาเขตของอำเภอพนมไพรนะครับ อาณาเขตติดต่ออำเภอพนมไพรนะครับ ทิศเหนือของอำเภอพนมไพรนะครับติดกับอำเภอเสลภูมิ และอำเภอเมืองยโสธร นะครับ ทิศตะวันออกติดกับอำเภอเมืองยโสธร และอำเภอคำเขื่อนแก้ว ของจังหวัดยโสธรนะครับ ส่วนทิศใต้ก็ติดกับอำเภอมหาชนะชัย ของจังหวัดยโสธร อำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษ และอำเภอหนองฮีนะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ทิศตะวันตกติดกับอำเภอหนองฮี อำเภอ สุวรรณภูมิ และอำเภออาจสามารถนะครับ นี่แหละครับ อำเภอพนมไพรนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด ประวัติอำเภอพนมไพรนะครับ อำเภอพนมไพรก็เป็นเมืองที่มีประวัติความเป็นมานี่ ยาวนานมากนะครับ ก็จะตามหลักฐานที่อำเภอพนมไพรนะครับที่เก็บไว้บันทึกไว้ที่ หนังสือของ ตำนานพนมไพรนะครับก็จะมี สี่ยุคนะครับแบ่งได้เป็นสี่ยุคสี่สมัยนะครับก็คือหนึ่งยุคตำนานบ้านแจแจนะครับหรือบ้านแกนะครับ สองยุคยุคตำนานเมืองแสนล้านช้าง สามยุคยุคบ้านเมืองแสนสังกัด จำปาสักนะครับ สี่ยุคเมืองพนมไพรนะครับ เมืองมะลึกนะครับเมืองพนมไพรเมืองมะลึกนะครับ ช่วงแรกๆนะครับก็คือตำนานสมัยบ้านแจแกนะครับ คือยุคแรกนะครับ บอกว่าบริเวณอำเภอพนมไพรนะเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรขอมโบราณนะครับ ชนกลุ่มแรกที่อพยพมาตั้งหลักแหล่งก็คือ ชาวข่า จะแดนะครับข่าจะแดนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มชนชาวแถบอีสานตอนใต้นะครับมาตั้งบ้านเรือนอยู่บริเวณชายทุ่งใหญ่ ด้านทิศใต้เมืองในปัจจุบันนี่แหละครับ ชาวข่าจะแดตั้งชื่อเมืองของตนเองว่า เมืองยางคบุรีนะครับ ปัจจุบันเป็นบ้านโนนม่วงตำบลนานวล ต่อมาเมื่อมีพลเมืองมากขึ้น จึงมีการขยายบ้านเมืองมาอยู่ทางตอน ทิศเหนือของเมืองเดิมและตั้งชื่อบ้านที่ขยายมาอยู่ใหม่ว่า บ้านแจแก แจแกนี่เป็นภาษาข่านะครับ และบ้านแจแกนี้ถือเป็นจุดกำเนิดของอำเภอพนมไพรนะครับ เนี่ยครับบ้านแจแกนะครับเป็นจุดกำเนิดของอำเภอพนมไพรนะครับ สำหรับการแบ่งเขตการปกครองนะครับ อำเภอพนมไพรแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็นสิบสามตำบล หนึ่งร้อยหกสิบหมู่บ้านนะครับ มีสิบสามตำบลหนึ่งร้อยหกสิบหมู่บ้านนะครับ ก็คือลำดับที่หนึ่งก็ตำบลพนมไพรนี่แหละครับมีสิบเก้าหมู่บ้าน สองตำบลแสนสุขนะครับมีสิบแปดหมู่บ้าน สามตำบลกุดน้ำใสมีสิบหมู่บ้าน สี่ตำบลหนองทับไทยมีสิบสี่หมู่บ้าน ห้าตำบลโพใหญ่มีสิบสี่หมู่บ้าน หกตำบลวารีสวัสดิ์มีสิบเอ็ดหมู่บ้าน เจ็ดตำบลโคกสว่างมีสิบหกหมู่บ้าน แปดตำบลโพชัยมีสิบสองหมู่บ้าน เก้าตำบลนานวลมีสิบสามหมู่บ้าน สิบตำบลคำไฮมีสิบหมู่บ้าน สิบเอ็ดตำบลสักแก้วมีเก้าหมู่บ้าน สิบสองตำบลค้อใหญ่มีเจ็ดหมู่บ้าน สิบสามตำบลชานุวันมีเจ็ดหมู่บ้านนะครับ ก็รวมทั้งหมดก็เป็นสิบสามตำบลหนึ่งร้อยหกสิบหมู่บ้านนะครับอำเภอพนมไพรนะครับ นี่แหละครับบริเวณอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พนมไพรเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละครับ เดิมชื่อว่าพนมไพรแดนมะลึกนะครับ อำเภอพนมไพรเดิมก็ชื่อว่าพนมไพรแดนมะลึกนะครับ ขึ้นกับแขวงเมืองสุวรรณภูมินะครับ ก่อตั้งเป็นเมืองปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ ปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับได้ก่อตั้งเป็นเมืองนะครับ โดยต่อมาก็ยุบนะครับ ยุบเป็นอำเภอพนมไพรนะครับ ให้ขึ้นกับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ หลังการปฏิรูปการปกครองในระบอบมณฑลเทศาภิบาล และเป็นอำเภอที่อยู่ตรงข้ามฝั่งแม่น้ำชีกับอำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธรนะครับ นี่แหละครับ อำเภอพนมไพรนะครับ มีความเจริญมาตั้งแต่สมัยนานแล้วนะครับ นานสมัยดึกดำบรรพ์แล้วนะครับ อำเภอพนมไพรนะครับ ก็จะเป็นถนนหนทางข้างในอำเภอนะครับ บางช่วงก็คับแคบเพราะว่าเนื่องจากเป็นอำเภอเก่านะครับ อำเภอเก่าก็จะเป็นการจัดการยังไม่ดีนะครับ แต่แต่เดิมนะครับ ที่ขยายเส้นทางนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะขยายเส้นทางออกไปรอบนอกเมืองนะครับ ตรงข้างหน้าก็จะเป็นวัดกลางอุดมเวทนะครับ ที่มองเห็นก็คือเจดีย์นะครับ เจดีย์วัดกลางอุดมเวทนะครับ นะครับ วัดกลางอุดมเวทนะครับ ที่มองเห็นก็คือ พระมหาธาตุนะครับ พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทนะครับ พระมหาธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของวัดกลางอุดมเวทนะครับ วัดกลางอุดมเวทก็ตั้งมาตั้งแต่สมัยแจแจนะครับ มีความเป็นมายาวนานมากกว่าพันปีแล้วนะครับ หนึ่งพันปีนะครับ เป็นพระมหาธาตุนะครับ มหาธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับ มหาธาตุวัดกลางอุดมเวทนะครับ นะครับ จะพาเข้าไปดูกราบไหว้นะครับ พระธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับ พระมหาธาตุศักดิ์สิทธิ์วัดกลางอุดมเวทนะครับ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นมหาธาตุที่มีตำนานมาเป็นพันๆปีแล้วนะครับ สมัยบ้านแจแกนะครับ สมัยตำนานเมืองพนมไพรนะครับ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของตำบลอำเภอพนมไพรนะครับ นี่ครับ ถ้าได้มีโอกาสได้มาก็ขอเชิญมากราบไหว้บูชาวัดกลางอุดมเวทนะครับ มาพระมหาธาตุเจดีย์วัดกลางอุดมเวทนะครับ เป็นวัดเก่าแก่นะครับ เป็นวัดที่มีมาเก่าแก่มาวัดหนึ่งในประเทศไทยเลยนะครับ จากตำนานที่มีคนแก่ได้เล่าสืบต่อกันมานะครับ ได้เนี่ยครับ สมัยบ้านแกเลยนะครับ เป็นพันปีนะครับ วัดกลางอุดมเวทนะครับ นี่ครับ ก็ขอเชิญมาสักการะกราบไหว้นะครับ ถ้าผ่านไปผ่านมาถ้ามีโอกาสนะครับ เป็นสิริมงคลนะครับ วัดกลางอุดมเวทก็ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบล เขตเทศบาลตำบลพนมไพรเนี่ยครับอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็น ประวัติเก่าแก่นะครับมีปูชนียสถาน ปูชนียวัตถุ มากมายนะครับจุด โบราณวัตถุนะครับในวัดมีมากมายนะครับ ขอเชิญมากราบไหว้นะครับ ผมก็จะพาไปทัวร์ไปเที่ยว ดูชมเมืองพนมไพรนะครับอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพื่อ ได้ศึกษานะครับตามคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับเผื่อลูกเผื่อหลานมาทำงานตรงนี้นะครับ ได้ศึกษาไว้ก่อนนะครับมีโอกาสได้ดูนะครับ ดูว่าอำเภอพนมไพร มีความเจริญแบบไหนนะครับอย่างไรนะครับได้ดูไว้ก่อนนะครับ ก็ เนี่ยครับอำเภอพนมไพรนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เผื่อได้มาเผื่อได้ศึกษานะครับเผื่อมีลูกมี หลานได้มาอยู่ทางนี้นะครับได้ดูไว้ก่อนก็ยังดีนะครับ ดูบ้านเมืองพนมไพรนะครับ หรือประชาชนพนมไพรที่ ไป ทำมาหากินอยู่ที่อื่นก็จะได้ดูนะครับบ้านตนเองอยู่ นะครับมีความเจริญนะครับเดี๋ยวนี้พนมไพรน่าอยู่นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ